สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยทุกท่านครับ วันนี้ผมมารีวิวตัว Sonoff นะครับ อ่าแรกๆผมก็อ่านว่า S on off นะครับ จริงๆว่า อ่า Sonoff นะครับ อันนี้จะเป็นตัว สั่งปิดเปิดอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ผ่าน Wi-Fi นะครับ อ่าอันนี้ก็ ใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ผมซื้อมาราคาร้อยประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ประมาณนี้นะครับ อ่าก็จะมีน็อตนะครับ นี่ครับอุปกรณ์นะครับ อันนี้มันเป็น น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองนะครับ นี่ครับ อ่าแล้วก็จะมีคู่มือนะครับ ตามนี้นะครับ อ่า คู่มือสำหรับในการ ดาวน์โหลดแอปนะครับ มันก็จะมีบอกว่าให้ต่อ อันนี้ Input นะครับ ไฟหนึ่งร้อยสิบ อ่าหนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์นะครับ บ้านเราก็สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ Input Output นะครับ อันนี้ก็ต่อ อ่า หลอดไฟนะครับ ต่ออุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะครับ วันนี้ผมจะพามาลองต่อกับพัดลมดูนะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้ มันก็จะมีที่ที่ในรูปนะครับ ก็จะมีฝั่ง อันนี้ฝั่ง Input นะครับ อ่า มี line แล้วก็ neutral นะครับ อ่า line แล้วก็ neutral นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Output นะครับ อันนี้จะมีปุ่มนะครับ ปุ่มสำหรับในการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ก็เปิดมาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นขั้วต่อนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาต่อกับ ปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็ อ่าต่อกับพัดลมนะครับ อ่าตัวนี้นะครับอ่ามันสามารถยึดกับ ผนังได้นะครับ นี่ก็จะมีรูฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนี้นะครับ อ่าแล้วเมื่อ เมื่อสมมุติว่าไม่อยากใช้มือถือก็สามารถกดปิดเปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเมื่อ อ่าสัญญาณเน็ตมีปัญหานะครับ ก็ปิดเปิดได้เหมือนกันนะครับ ครับผมได้ประกอบอ่าเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็น line กับ neutral นะครับ อ่า แล้วก็เขาให้น็อตมาสองตัวเพราะว่ามันจะเป็นตัวที่ปิดตรงนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ มันไปช็อตนะครับ อ่าเพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ เอาน็อตใส่นะครับ อันนี้ก็น็อตใส่ขันน็อตปกตินะครับ นี่แบบนี้ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็อยู่อยู่ลักษณะนี้นะครับ ก็ปิดทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าเดี๋ยวอันนี้ผมมาทดลองให้ทำดูก่อนนะครับ อ่าแล้วก็เสียบปลั๊กนะครับ มันจะมี line กับ neutral นะครับ line ก็คือ ตัวที่ อ่ามันจะเป็นสองขั้วนะครับ ไฟกระแสสลับ แต่มันจะมี line กับ neutral นะครับ line ก็คือตัวที่มันมีไฟนะครับ มันจะมีไฟตรงนี้นะครับ นี่นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันแดดมันจ้านะครับ นี่ประมาณฝั่งนี้ก็จะไม่มีนะครับ ฝั่งนี้จะไม่มีนะครับ อ่า แล้วผมก็ได้ต่อไปแล้วนะครับ ผมก็เสียบลายเข้าลายนะครับ อ่า เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าเสร็จ มันจะมีไฟกระพริบตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมครับ มันจะเป็นสีฟ้านะครับ นี่กระพริบกระพริบตรงนี้นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ ตอนนี้มันกระพริบ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม มันกระพริบหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามนะครับ กระพริบเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมลองกดเปิดธรรมดานะครับ ยังไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อ่า ตอนนี้พัดลมหมุนนะครับ ใช้ได้นะครับ อันนี้ทำแบบสวิตช์ธรรมดานะครับ นี่นี่ก็ปิดนะครับ กดอีกครั้งก็เปิดนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวจะพามาโหลดแอปนะครับ ก็ search เข้าไปนะครับ ewelink นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะครับ ครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเปิดนะครับ อ่า หรือจะออกไปที่หน้าแอปก็ได้นะครับ ที่หน้าแอปนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัว E นะครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ กดเข้ามาครั้งแรกก็จะต้องลงทะเบียนก่อนนะครับ หรือว่าท่านไหนที่เคยใช้แอปนี้อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกดอ่า search หาสแกนหาตัว อ่าตัวปิดเปิดตัวนี้ได้เลยนะครับ ตัว Sonoff นี้นะครับ ตัวตัวที่ปิดเปิดนี้มันมีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบที่เป็นเสียบปลั๊กนะครับ หรือว่าเป็นแบบที่ผมพาทำตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็เป็นพวก ที่เป็นหลายๆช่องนะครับ ที่เป็นหลายๆช่องนะครับ แล้วก็จะเป็น สั่ง ปิดเปิดไฟนะครับ ปิดเปิดไฟแทนสวิตช์เดิมนะครับ อันนี้ก็เข้ามานะครับ ก็กด เห็นด้วยนะครับ แล้วก็ให้ใส่ เบอร์โทรศัพท์หรืออีเมลนะครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็ให้ใส่สร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ ก็กดไปที่ สร้างนะครับ สร้างบัญชีผู้ใช้ก็ เลือก Thailand นะครับ กดถัดไปครับ ใส่อีเมลนะครับ เขาให้โค้ดมาแล้วนะครับ นี่นะครับแปดห้าแปดเก้านะครับ ผมก็จะเข้าไปใส่นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ แปดห้าแปดเก้านะครับ ก็เราก็ใส่รหัสผ่านเข้าไปนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นครับ เมื่อเข้ามาในแอปของมันเสร็จแล้วนะครับ ก็กดไปที่เพิ่มนะครับ แล้วก็กดจับคู่อย่างรวดเร็วนะครับ หนึ่งอุปกรณ์นะครับ อ่าแล้วก็เลือกอ่าที่เป็น Wi-Fi นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเลือก Wi-Fi ที่บ้านนะครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ ใส่รหัสผ่านแล้วก็กดถัดไปนะครับ อ่าตอนนี้มันจะค้นหาอุปกรณ์อยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ไฟมันกระพริบ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ดับนะครับ อ่ามันกำลังค้นหาอุปกรณ์อยู่นะครับ นี่มาแล้วนะครับ มันเชื่อมต่อแล้วนะครับ ถ้าเชื่อมต่อตรงนี้มันจะติดค้างนะครับ ตรงไฟตรงนี้จะติดค้างนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่ามันสว่างไปนะครับ อ่า ตรงนี้ติดค้างนะครับ ตอนแรกมันจะช่วงที่มันค้นหาก็คือ มันจะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์นะครับ อาจจะใส่คำว่าพัดลมนะครับ หรือหลอดไฟหนึ่งอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มันจะมีห้องนะครับ อาจจะมีห้อง ห้องนอนห้องอะไรพวกนี้นะครับ สามารถสร้างได้สร้างได้นะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้สถานะไฟก็ อ่า ติดค้างนะครับ ติดค้างสีฟ้านะครับ ติดค้างสีฟ้า ผมก็จะกดเปิดดูนะครับ นี่สีแดงนะครับ เป็นขึ้นสีแดงนะครับ อันนี้ก็สีฟ้าติดนะครับ ก็คือมันเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ ถ้าเราไม่ได้อยู่กับมือถือนะครับ เราก็สามารถกดเปิดได้เลยนะครับ ก็กดเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับว่าตรงนี้สถานะมันก็ขึ้นตามนะครับ เพราะมันเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้นะครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ตอนนี้อยู่บ้านข้างนอกแล้วก็สามารถปิดเปิดได้นะครับ แล้วก็มาดูอุปกรณ์ว่าตัวไหนที่มันเปิดอยู่ปิดอยู่พวกนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ